สิบสองกิโลไปซื้ออยู่พุ่นเนาะพี่น้อง
โอ้หนัก หนักคือกันเด้อ <laughs>
อ่า อ่า เอานั่งก่อนสอบถาม สบายดีพ่อพี่น้องฝั่งลาวและสวัสดีพ่อพี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าอีกแล้วกับช่อง YouTube บ่าว Phon Studio นะพี่น้องซึ่งสำหรับคลิปนี้บ่าวพรจะมอบข่าวสารให้ทางอ้ายแก้วเนาะซึ่งมี เอฟ ซี อยู่ทางฝั่งประเทศไทยนะพี่น้องหวังช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานะเพิ่นฝากเงินมาทางบ่าวพรห้าร้อยบาทเนาะเพิ่นก็บอกว่าซื้อข้าวสารไปให้อ้ายแก้วแน่นะพี่น้องเนาะซึ่งเงินจำนวนห้าร้อยบาทนะพี่น้องเนาะซึ่งบ่าวพรก็ได้ไปซื้อข้าวสารมาแล้วเนาะพี่น้องจักหน่อยจะไปมอบให้เพิ่นเนาะได้ยี่สิบสองโลเนาะพี่น้องข้าวสารยี่สิบสองโลก็ถือว่าได้หลายเติบเนาะซึ่งยี่สิบสองโลเดี๋ยวกินได้ประมาณเกือบสิบมื้อพุ่นแหละเนาะพี่น้องสำหรับครอบครัวของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะและบ่าวพรก็สิได้อาณาไปอัปเดตเคสของอ้ายแก้วเลยว่ามื้อนี้เพิ่นเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะตามที่บ่าวพรได้ยินได้แว่วก็มื้อนี้เพิ่นว่าจะเฮ็ดคอกไก่หลังจากเฮ็ดคอกไก่แล้วก็สิได้พังลักหัวเนาะพี่น้องพังลักหัวอ้อมแดนตัวเองแล้วก็ใส่ตะข่ายเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี่ตะข่ายก็มาส่งแล้วก็วางช่วงหนึ่งทุ่มเมื่อคืนนี่ก็ลักหัวมาส่งเนาะพี่น้องเนาะลักหัวเพิ่นก็สั่งพิเศษเนาะพี่น้องเพราะว่าสั่งความยาวสองเมตรเนาะพังดินลงไปอีกก็สิเหลืออยู่ประมาณเมตรแปดสิบเนาะ อ่าเพราะว่า ก็สิได้แบบพังให้มันแบบอ้อมแดนของเพิ่นเลยเนาะพี่น้องก็สิได้แบบใส่ตะข่ายเลยถ้าเฮามีหัวอ้อมเฮาก็ปลอดภัยขึ้นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาก็อุ่นใจเด้อันนี้แบบว่าบ่มีลักหัวบ่มีหัวนี่ค่อนข้างจะอ่าบ่อยากอุ่นใจปานใดเนาะพี่น้องบ่เพราะเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะมีความคิดแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งจังใดจังใดก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี อยู่ทางฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะที่ซื้อข้าวสารให้ทางอ้ายแก้วในครั้งนี้เนาะขอขอบพระคุณเพิ่นหลายๆเด้อเนาะพี่น้องเนาะและก็รวมถึง เอฟ ซี ทุกๆท่านและก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเนาะที่อ่าเป็นกำลังใจให้ครอบครัวทางอ้ายแก้วเนาะพี่น้องเนาะซึ่งมาพรกาเมื่อคืนนี่กาบ่ได้พักอยู่แถวนี้เนาะพี่น้องบ่ได้พักอยู่แถวนี้เพราะว่าเมื่อคืนนี่ไปพักอยู่ผู้เมืองพลานไซเนาะพี่น้องเนาะซึ่งจากนี่ไปหาเมืองพลานไซบ่อนที่บ่พรไปพักเมื่อคืนเดน่าสี่สิบห้าหาสี่สิบหกหลักเนาะพี่น้องก็ถือว่าไกลพอสมควรเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี่บ่พรก็ฮ้อนแฮงนะก็เลยว่าเอ้าจักมือตัดสินใจก็เลยขับมอเตอร์ไซค์นี่ไปพักอยู่พุ่นเนาะพี่น้องเนาะค่าโรงแรมก็ อ่าคืนหนึ่ง สองแสนกีบเนาะพี่น้องห้องแอร์ถ้าห้องพัดลมก็ อ่าแสนหนึ่งเนาะแต่ว่าเมื่อคืนนี่ฮ้อนแฮงเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าหลังจากหลังจากเหตุภารกิจอ่าของอ้ายแก้วแล้วหมายถึงว่าเฮ็ดคอกไก่ บางทีก็อาจจะลักหัวเดี๋ยวเป็นตอนแรงหรือว่าจังใดเนาะซึ่งบ่าวพรนี่มีงบทั้งพระอาจารย์ท่านหนึ่งเนาะพี่น้อง ซึ่งพระอาจารย์ท่านนี่นะเพิ่นก็นี่แหละเพิ่นก็ได้ซื้ออาณาหมายถึงว่าเพิ่นก็ซื้อของซื้อของให้บ่าวพรค่อนข้างจะหลายเติบเนาะบางช่วงเดือนหลังเนาะจังใดก็ขอบพระคุณเพิ่นหลายๆเนาะพี่น้องและที่นี่แหละพระอาจารย์เพิ่นก็เลยฝากเงินมาให้น้องเบยนี่ หนึ่งพัน บาทเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าซอยน้องเบยเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ และที่นี่แหละบ่าวพรน่ะ เห็นว่าน้องเบยยังขาดอยู่เนาะก็คือ เตียงเนาะพี่น้องเตียงบ่าวพรคิดว่าจะไปซื้อไม้แล้วมาเฮ็ดเองมาเฮ็ด อ่าพร้อมทีมงานเนี่ยนะพี่น้องก็คือบ่าวสัญญาเนาะเพิ่นเป็นคนที่จะเฮ็ดแต่ทางบ่าวพรก็จะจะเป็นคนจับซอยเพิ่นเนาะพี่น้อง ก็สิเฮ็ดความยาวนี่ของเตียงนี่ประมาณเมตรแปดเมตรแปดสิบ ความกว้างประมาณสองเมตรนะพี่น้องก็สิเฮ็ดใหญ่ๆเนาะก็สิเอาเงินของพระอาจารย์ท่านนี้นั่นแหละนะพี่น้องที่ไปซื้อไม้สี่แปดแล้วก็ไม้แปดแล้วก็เหล็กตะปุงตะปูมาเฮ็ดเนาะเพราะว่าบ่าวพรได้ไปสั่งอยู่พุ่นเนาะพี่น้องไปสั่งอยู่พุ่นเพิ่นบ่เฮ็ดให้เลยเนาะเพิ่นบ่เฮ็ดให้เลยเพิ่นคางานของเพิ่นนะเนาะก็มีแต่ว่าจะเฮ็ดอ่าซอยกันเนาะพี่น้อง สามสี่ คนนี่แหละ เนาะทางบ่าวสัญญาเพิ่นก็เป็นช่างแน่แต่ปัญหาแต่เรื่องการซื้อไม้อยู่พี่น้องพี่น้องต้องไปสั่งปุ๊บ อยู่บ่อนอนา ไปเอาไม้เฮือนลุงโจยพุ่นแหละเนาะ แถวนี้บ่มีห้านขายไม้ถ้ามีห้านขายไม้แบบขายไม้แบบ สี่ปงสี่แปดไม้พาไม้แป้นอย่างแบบนี้สบายเนาะพี่น้องเนาะ หายากแถวนี้แต่ได้ก็ตามแต่นะพี่น้องก็รอติดตามกันต่อไปเนาะ เดี๋ยวจังใดก็ถ้าว่าได้ไม้ก็สิเริ่มลงมือเลยแล้วก็เฮ็ดเป็นบ่อนอันนั่งกินข้าวเป็นบ่อนนอนลิ้น เนาะพี่น้องเนาะสิเฮ็ดเตียงเนาะเอานะพี่น้องเพื่อเป็นการเสียเวลาเวลาเดียวอันนาเข้าไปมอบข้าวให้ทางอ้ายแก้วกันเลยเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่หรือบ่เนาะเนาะพี่น้อง อ่า คือเห็นเพิ่นย่างแวบๆไปคือจักว่าเพิ่นไปธุลงธุระเพิ่นละบ่ เอาเดี๋ยวพาเบิ่งลักหัวก่อนนะพี่น้องก่อนจะเข้าไปอ่ามอบข้าวสารให้เพิ่นเนาะ นี่เนาะพี่น้องลักหัวเพิ่นก็มาแล้วเนาะมาบางช่วงหนึ่งทุ่มเมื่อวานนี่ถือว่าโอเคเลยลักหัวเนาะพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งเนื้อไม้เนาะเป็นเป็นไม้แก่นนะอาจจะเป็นไม้จิกตัวนี้เป็นไม้กุงเนาะ ก็คือสั่งพิเศษลักหัวเนาะพี่น้องลัก อ่าความยาวสองเมตรเนาะ ความยาวสองเมตรก็ถือว่า สั่งพิเศษ บ่พรว่ากำลังดีเนาะพี่น้องเผื่อฟังดินฟังดินประมาณสามสิบเซนสามเซนนี่มันก็ต่ำลงแล้วเนาะพี่น้องก็เหลืออยู่อ่าเมตรแปดสิบเนาะ นี่ อันนี้ก็เป็นของน้องเบยคือเมตรแปดสิบเนาะ คือลักหัวเนี่ยมาตรฐานนี่เมตรแปดสิบเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง แต่ว่าพรว่ามันมันก็โอเคอยู่แต่ว่าอันนี้ เผื่อพังดินลงเนาะ เงินที่ชื่อละครัวก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีทางช่องบ่อน้อยเนาะพี่น้องเพิ่นก็อยู่ทางประเทศไทยพุ่นแหละเนาะ ว่าสิเป็นตะนางกับลักหัวเนาะทราบกว่าลัก แล้วก็ตอนเย็นๆหาโอกาสก็จะได้ให้เพิ่นลงมือฟังลักหัวแล้วก็อ้อมตันข่ายเลยนะพี่น้อง โอเคนะพี่น้องเดี๋ยวไปหาทางอ้ายแก้วก่อน ผู้ใดทางอ้ายแก้วเพิ่นอยู่
ไปสูบน้ำให้มันน่ะ
สบายดีตอนเช้าๆอ้ายแก้ว
สบายดี
เฮ็ดอิหยังน้อนี่
กอไก่
โอ้
เฮ็ดตรงนี้ละก่อนนั้นมันสูงนะ
บ่อนนี่เหมาะสมได้ข้อยว่าเพราะว่า
โดย
คอกไก่ที่ส่วนหลายชาวบงชาวบ้านที่นี่หรือว่าชาวบงชาวบ้านชาวชาวบ้านที่อื่นก็คือกันเนาะ
โดย
ส่วนหลายเพิ่นจะเฮ็ดบ่อนนูนๆนี่
โดยจังน้ำบ่ท่วม
บ่อนหัว อ่าน้ำบ่ท่วมแล้วก็บ่ บ่บ่มีน้ำขัง
โดย
ไสว่าบ่ได้เฮ็ดอ้ายแก้วเพิ่นว่า
ฮะ
ที่แรกไสว่าบ่ได้เฮ็ดว่า
อะยัง
คอกไก่
เฮ็ดโดย ครั้งแรกว่าสิเฮ็ดอยู่พุ่นว่าสิขังไว้กับเป็ด
แล้วทีนี้แหละก็เลยอยากได้
แล้วเปลี่ยน
ก็เลยเปลี่ยนแผน
แหม่
ก็เฮ็ดเป็นคอกเลย
ทางเบาลาก็ซื้อสังสีมาให้แล้วเมื่อวานนี้
อ๋อ
โดย
ก็คือจะเฮ็ดบ่นี่เนาะ
โดย
อืมอืมอืม
คือครั้งแรกว่าสิเฮ็ดอยู่พุ่น ว่าสิขังไก่กับเป็ดนำกันก็บ่คือนะว่ะ
อ่า อืม
โดยบัดนี้ทางพุ่นก็ยันน้ำมันอันนั้นนะเวลาฝนตกมันก็สิไหลลงใส่ แม่น
ก็เลยก็เลยตกลงสิเฮ็ดคอกไก่เนาะ
โดย
อ่าไก่จักโตก็ทั้งเบิดนะ
เจ็ดโต
หันยังสิเอามาอีกแม่นบ่
ยังเหลือห้าเอามาสองแล้ว
โอ้เป็ดจักโต
สี่
โอ้
โดย
แสดงว่ามีครบเบิดแล้วเนาะเป็ดไก่
โดย โดย
ไก่นี่มันกลางคืนเพิ่นไปนอนไสนั่นน่ะ
เมื่อคืนนี้พูดมันนอนในต้นมะกะบกนู่น
ไส
นั่นต้นมะกะบกบันทีเฮาเคยอยู่น่ะนะ
โอ้
มันขึ้นไปนอน
ไปนอนอยู่พู้
แม่น
นอนเบิดคู่โตเลยบ่
โดย
เอาแหละ เป็ดเด้ซะ
เป็ดมันก็อยู่นั่นแหละเป็ดหน่อยมันก็บ่ไปไส
อยู่ในตารางเฮือนเจ้าฮะ
แม่น
หลายๆคนก็ว่าย้านมันหมิ่นได้ว่าว่า
ก็นั่นแหละว่าสิเฮ็ดคอกให้มันแล้วแล้วก็สิไปขังอยู่นี่น่ะนะ
อ๋อ
โดยเดี๋ยวก็ให้มันนอนชั่วคราวก่อน้
โอ ไก่ให้ไปนอนในต้นบกอันนั้นบ่
แม่น
เฮ็ดให้ได้เพิ่นคือลืงไปนอนหั่นหรือว่าตอนตอนแรกๆเอามาแล้วไปขังนั่นบ่
จักได้ปล่อยเมื่อวานนี้เลยมันก็ไปนอนในหันนะ
โอ้
<laughs>
<laughs> เหมาะสมอยู่
แม่นมันนอนในต้นไม้
ต้นบกนั่นเลยเบิดคู่โตเลยบ่
โดย โดย
อืม
โดยยามตอนเช้ามันก็ลงไปพุ่นแล้วมันไป
ตอนแลงก็มา
โดย
ขังไว้จักมื้อจังปล่อยไป
มือเดียว
มื้อเดียวถือว่าเรื่องเลยเนาะ
โดยก็เมื่อวานนี้บ่ได้ไปไสนะเมื่อวานนี้มันก็อยู่นี่แหละหมดวันวันยามกลางคืนจะคิดได้มาเห็นไปนอนอยู่พุ่น
อ่า อ๋อ
โดย
เออเออเออ
ครั้งแรกว่าสิจับอยู่ได้โอ้ให้มันนอนกันนะว่าให้เฮ็ดคอกดีๆก่อนว่ะ
อ๋อ
โดยสิให้มันนอนในคอก
ก็คือสำหรับมื้อนี้ทางบ่าวพรน่ะซื้อข้าวสารมาให้ยี่สิบสองกิโล
โดย โดย
เนาะ
โดย
ยี่สิบสองกิโลก็เป็นเงินของ เอฟ ซี ทางช่องบ่าวพรนี่ล่ะอยู่ทางประเทศไทย
โดย โดย
เพิ่นฝากเงินมาห้าร้อยบาทเพื่อจะซื้อข้าวให้เจ้า
โดย โดย
ข้าวเจ้ายังเหลือจักกระสอบตอนนี้
นับไปซื้อวันนั้นก็
สอบหนึ่ง
สอบหนึ่ง
อ่า
ที่มือแรกอะที่ทางบ่าวพรมาให้นะ
ก็ยังบ่ได้เบิดบ่
ยัง
อ๋อ
โดย
สรุปแล้วรวมๆกันคิดว่าได้บ่ห้าร้อยโลอะไรคิดได้บ่ว่าร้อยโลตอนนี้จักกระสอบตอนนี้
สอง
สองกระสอบประมาณร้อยโลเนาะ
แม่น
อ๋อ
ก็เมื่อนั้นไปซื้อมาจากโล สี่สิบเท่าไหร่สี่สิบสามโล ไปกับบ่าวหลานะนะไปซื้อในโรงสีนะ
อ่า เออ
ไอ้ตอนเขาเอามาให้อีกได้พูดอีก
ก็ยังบ่ทันเบิดบ่ค่อยเปลืองปานใดดอกเนาะ
แม่ โดย
อ่าเพราะว่า ครอบครัวเจ้าก็บ่ได้ใหญ่ปานใด
โดย
บ่ค่อยเปลืองเนาะ
โดย
ก็คือบ่พรซื้อมา
บัดนี้เข้าเป็นกิโลอีกเด้ตอนนั้น
ที่มีผู้เล็กผู้น้อยเอาให้น่ะเนาะ
แม่น แม่น
อืม
ถุงละห้าโลแน่ พวกนั้น
บ่อ้ายขอก่อนไปเอาข้าวขอสอบถามช่วงเจ้า มาแต่ไทยหั่น เจ้าไปขอข้าวขอข้าวชาวบ้านนี่บ่กินหรือหรือว่าจั่งใด
โดยขอของชาวบ้านเฮาว่าสิซื้อก็บ่มีเงินซื้อเนาะ แม่น
เพิ่นก็ให้ทุกทุกอันนั้นบ่
ให้ ก็สำหรับของที่มาส่งเฮานั่นนะวันที่ที่ผมอยู่วันอยู่น่ะนะ
ที่เจ้าอยู่นั่นบ่
แม่นเฮือนหลังใหญ่ที่มีเสานะ
เพิ่นก็ยื่นให้อยู่
แม่นมีแต่ใส่กินหั่นแล้ว
เอาแล้ว เพิ่นก็ให้ทุกคาบบัดนี้น่ะ
แม่น
แล้วเจ้าก็ได้กินอิ่มๆอ้ำๆอยู่บ่ซะช่วงนั้น
ก็ อิ่มแน่ก็บ่ได้อิ่มแน่เนาะ
บ่คือตอนนี้เนาะ
แม่น
อืม บ่อิ่มบ่ได้แล้วกินข้าวเพิ่นเนาะ
โดย
อ่า
เพิ่นก็มีลูกมีเต้าเนาะมันก็หลายลูกหลานแน่
อ่าอ่า
บัดนี้หน้าเฮาก็บ่ได้เฮ็ดซอยเขาเนาะก็ก็ให้ก็แบบ ก็ซ้ำว่า
อ่า
คือมื้อนี่เฮาก็กินอิ่ม นอนก็แบบ มันสนุกแน่
นอนก็หลับ
โดย แต่ก่อนเฮาก็คิดหลายอย่างแล้วเนาะเฮาบ่มี
อืม คิดอุกคิดอัง
แม่น
อืม
จักสิ เฮ็ดได้เด้สิได้คือบ้านคือเมือง
อืม
แต่นี่ก็
อืมๆ
ดี ดีอีกอย่าง โดย
อืม
ก็ยามฝนตกเฮาก็บ่ได้แล่นไปไสนะนะนอนแต่เฮือนเองก็ตอบเอง
อืมเนาะ
โดยน้อยก็ของเฮาเนาะมีครบ แต่ก่อนก็มุงผ้าเนาะ โดย
คักแล้วเมื่อคืนนี่นอนนอกบ่
ก็นอนนอกนั่นแหละมันฮ้อนแน่
เออ
โดย
ก็มีแต่ว่า เตียงอะทางบ่าวแซนซื้อมาเพิ่มแล้วเตียงเจ้านะ
โดย
เพิ่นแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันมาเพิ่นติดธุระอยู่พุ่น
โดย
คือว่าหน่วยหนึ่งนี่แหละเพิ่นซื้อมาเพิ่มก็ดีคักแล้วบัดนี้
โดย
ขับเป็นข้อยก็สินอนนอก
แม่น
<laughs> นอนบนเจ้าก็ออกมาเอาเตียงแล้วก็นอนเย็นสบาย
โดย แต่ให้นอนข้างนอกก็เกาะกลางมุงอุปกลางมุงนอนบ่ไหวว่ะ
โอ้ยุงคือกัน
ยุงมันหลาย
อื ม
โดย
อ่าอ่าอันนี้ฮะสิเฮ็ดข้อไก่เนาะ
โดย
สิเฮ็ดประมาณจักเมตรคูณจักเมตรคิดว่าแม่นห้าสิบคูณแม่นห้าสิบบ่
เมตรห้าสิบ แม่นแล้ว
อืม
บ่ต้องเฮ็ดใหญ่นะเฮาก็สร้างสีเฮาจะพุดว่ะ
สี่ฟุตบ่ห้าฟุต
หกบ่หกหรือห้าหกนั่นแหละประมาณนี้แหละ
เออ
โดย
ก็คือบ่าวสัญญาบ่สิเฮ็ดซอย
โดย
โอ้เสาซิวบีเบิดแล้วบ่อ้าย
มีแล้วตัดแล้ว
คือได้สามเสาเนาะ
งานนี่ก็ตอกใส่ตัวนี้แน่
อ๋อตอกสนิทเลย
แม่น
อืม
อาจจะเฮ็ดอันนี้แน่ก็มันไปให้ห่มจักหน่อย
อ่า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 
โดย ยามมื้อแลงว่าสิขุดอันนั้นอีก
คุณรักหัวอีก
แม่นแล้วบ่แล้วก็รอเบิ่งกันเด้อ
คอย คอยเฮ็ดไปทีละน้อยทีละหน่อย
แม่น
อ่า
ว่าตัวนี้อยากหลายก็อยากได้ตัวนี้ก่อนนะหลักหัวนี่แหละมันสำคัญ
โอ
แบบเฮาอยู่แบบดินเฮาเนาะว่าง่าย
้ คล้ายๆแบบอยากให้มีความปลอดภัยก่อน
ๆโดย
อยากได้อยากเห็นละหัวก่อน
แม่น
เอาแล้วเฮ็ดจังได๋ซะบัดนี้หรือว่าเปลี่ยนใจไปเฮ็ดละหัวก่อนบ่หรือจังใด
คิดว่าแบบตอนบ่ายๆน่ะสิสิขุดตัวนี้ก่อนแหละขุดแบบอ่า
อ๋อก็คือตอนตอนนี้ลงมือเฮ็ดอันนี้ก่อนเนาะ
แม่น
แล้วก็หลังจากนั้นบ่แล้วก็ย้ายไปลักหัวอ๋อ
ก็ แม่นก็สิเฮ็ดแบบให้แบบของตัวเองก่อนให้ปลอดภัยก่อน
อืมแม่นๆๆ
นั่นแหละ
ถ้ามีหัวขึ้นมาแล้วก็อุ่นใจได้เจ้าว่าบ่จะมีความรู้สึกคือกันบ่
แม่น แม่นโดย โดย
อืมบ่พอเชื่อว่าหลายๆคนหลายๆท่านก็น่าจะมีความคิดคือกันถ้าว่าเราบ่มีหัวนี่นะพี่น้องแบบ
นอนไปนี่ก็จักได้เนาะ
มัน <laughs>
บัดนี้ทางน้องก็บ่อยมันมีครบเนาะ <laughs> เฮาก็
แบบว่าแบบว่ามีหัวแล้วมันมันอุ่นใจขึ้นเนาะอ้ายเนาะ
อุ่นใจนิดนึงแบบเฮาสิปลูกหยังก็
อืม
แม่น
เอาไปไปแบกเอาข้าวก่อนข้าวค่อยป้าด้านบ่อนท่อน้ำน้องอเบยนะเพราะว่าเอาลงไว้หั่นเนาะพี่น้อง
บ่
ยี่สิบสองกิโลโลละสิบสี่พันนะพี่น้องข้าวข้าวสารเด้บ่พอเอาลงนั่นนี่แหละเนาะบ่อนนั้นท่อท่อวิทย์น้องเบยยี่สิบสองกิโลไปซื้ออยู่พุ่นเนาะพี่น้อง
หนัก หนักคือกันเด้อ <laughs>
อ่าอ่าเอานั่งก่อนสอบถามก่อนเนาะ คิดว่าสักสองโลนี่เจ้ากินนี่จักมื้อคิดว่า
โอ้ก็สิเกือบเป็นเดือนนะ
อืมบ่ได้หรอก
ได้
ประมาณเกือบสิบมื้อนี่แหละเนาะ
กันแล้วก็ก็ซ้ำไปครึ่งเดือนแล้วเนาะ
สบายดีเอ้ย
สบายดี
เฮ็ดหยังกินน่ะนะ
แกงหน่อไม้ไปหามื้อเช้านี่
อืม
นะข้าวตัวนั้นก็ย่างของเก่า
ใช่
ของนั่นเด้
นี่อยู่ชอบนึงอยู่ข้างนี่
อยู่ข้างนี้ก็สอบหนึ่ง
โอ้ยังเหลืออยู่บ่
ตัวนั้นก็สอบหนึ่ง
ยังเหลืออยู่บ่ฮอดร้อยโลประมาณ
ฮอด
ประมาณหกสิบ หกสิบกว่าๆเจ็ดสิบโลนี่แหละ
ก็เกือบฮอดแล้วละ
เออมารวมตัวนี้เกือบเกือบ
รวมไอ้ตัวนี้ก็ฮอดแล้ว
อ่า
เมื่อนั้นก็เท่าไหร่ สี่สิบสาม สี่สิบสามโลตัวนั้น
อ่ามันใส่ตัวนี้สองหายังบ่ได้จกบ่สี่สิบสาม
แม่กับก็ตอนนั้นอีก
ย่างอันนี้กินข้าวเก่า
อืม
กินข้าวแต่มื้อแรกนั่นแหละ ที่อายมาให้อ่ะ
เอาเนาะพี่น้องกา เข้าเพิ่นก็เริ่มประมาณเกือบร้อยโลนี่แหละเนาะก็สิกินเฮิงอยู่
โดย แม่
อ่า เมื่อคืนนี่นอนนี่บ่เมื่อคืนนี่
โดย แต่มีมันใกล้สิฮอดแจ้งเนาะประมาณ หนึ่งโมงสองโมงยุงมันหลาย
อื
ยุงหลายข้างใน
ม
แม่น
ก็หลายได้เห็นบ่กลางมุ้งนอนบ่ได้
กลางมุ้งกลางมุ้ง
อื ม
นอนถ้าบ่กลางมุ้งนอนบ่ได้
คันมันมีลมนี่ใครอยู่ดอกบ่ค่อยมี
นอนสุดสุด สุดอยู่บ่บ่สุดแล้ววะเนาะ
นอนก็
บ่สุดดอก
สุดอยู่
คันมีคันมีเตียงใหญ่ๆนอนคักอยู่
แต่นอนผู้เดียวและนอนนี่นอนสองคนกับนอน
สองคนบ่ได้เนาะ
สองคนบ่ได้
บ่ได้
อื
โดย
ม
มันร้อนหลาย
แต่กลางเว้นมีลมเนาะกลางคืนคือเอาเลยว่ะ
ร้อน
เมื่อคืนนี่อ้าวอะไรคิดว่า
แม่นลมมันยังบ่มีเลย
อ่า
แดด
โอ้ยนางตากแดด
ไป
อ่า คันมีเตียงใหญ่ๆเนี่ยเนาะหรือว่าทางเพิ่นเอามามาซ้อนกันแล้วก็นอนนอนเย็นได้
โดย นอนได้
อืม
มันเคย
อ๋อเฮือนครัวเพิ่นเดี๋ยวพาเบิ่งเฮือนครัวก่อนเนาะพี่น้อง
ยังอ้อยแอะแยะอยู่ยังว่าทันได้เก็บอีหยัง
มาตรฐานแล้ว
คักอีหลีนี่
เลย <laughs>
ห่มแล้วบัดนี้
โดย
ซึ่งมีท่านผู้ชมคอมเมนต์มาหลายว่า บ่ให้เอาอันน่ะเครื่องปรุงอาหารตากแดดเพิ่นตากแดดประมาณ สามสี่ มื้อหรือห้ามื้อนี่พี่น้องก็ได้เอาเข้าห่มเรียบร้อยแล้วเนาะเมื่อวานนี่ก็ทางบ่สัญญาเพิ่นช่วยนะพี่น้องเฮ็ดอันนี้เนาะก็ถือว่าแน่นหนากว่าเก่าเนาะ
โดย โดย
แน่นหนากว่าเก่าหลายเท่าอยู่ โอเคนะพี่น้องซำนี้
แต่ มีครบแล้ว
อืมสบายสบาย
โดย
คักแล้วบัดนี้ ส่วนอันนี้เพิ่นก็ เฮ็ดอ้อมไว้เนาะป้องกันแบบเวลาฝนฝนแล้วมันสาดเข้า ขี้ดินพงเลยนะพี่น้องเพิ่นก็เลยเฮ็ดไว้น่าจะเป็นทางแม่ตู้เนาะพี่น้องที่เพิ่น ให้ซื้อสังกะสีเนาะ ให้เฮ็ดแบบนี้ มาแหละคือว่าได้ยินข่าวว่าสิอ้อมผาอีกบ่หรือว่าจังใดบ่ได้อ้อมแล้วว่า
พอแล้วบ่ต้องออมแล้ว
มันฮ้อนอ้อม
แม่นมันร้อนมันว่า
ไปปิดอันนี้หมดอันนี้โอ้
มันร้อนอีหลี
<laughs> บ่เพาะเพาะซ้ำนี้ก็พอแล้ว
จังแล ข้างแต่ด้านนี้ สมมุติว่าก็ก็ดีกันได้
โดยให้ตา
ป้องกันฝนสาด
ดีเนาะ
แม่
อ่า นี่นะนี่ข้างด้านนี้
โดย
ด้านนี้จงไว้เบิด
โดย อันไทยวัดนั้นก็ดีกัน
หรือว่าสิเอาด้านนี้น้อยๆก็ได้นี่
เดือนนี้ก็เอาไว้แล้วแหละไว้ลม
สมมุติ อืม
ถ้าว่าสิปิดก็ปิดข้างใน
อืม
ปิดแต่ข้างหัว ข้าง
ป้องกันแบบอันฝนสาดเนาะ
โดย
ลักหัวเพิ่นมาส่งประมาณหนึ่งทุ่มเมื่อวานนี่เนาะ
แมน
มืดแล้วเพิ่นมาส่ง
มืดแล้ว
โอ้เจ้านับอยู่บ่จักลักอะนะ
ก็ นักเมื่อกี้นี่เช้าห้า
อืมตามที่ช่างนั่นแหละเนาะ
โดย
มาแล้วการการที่จะพังลักหัวจะมีบ่เพียกมีบ่
มีเสือกนี่นี่ อาจสิยาวอยู่
ไผซื้อมาให้
บ่สัญญาซื้อเมื่อวานนี่เลยม้วนใส่ตัวนี้นะ
อื
ก็
มันม่วนใส่
ม
ใส่อันนั้นแน่นะ
คักแล้ว นิ่งเพียกจบดีก็คือแทกใหม่เพิ่มเติม
โดย โดย
สิบ สิบห้าทางด้านหน้าความยาว
ความยาวสิบแปด
สิบแปด
แต่วัดเมื่อกี้นี้ลอยได้ไหมตัวนี้
เอ้ยมา
ตัวนี้เท่าไรของน้องบอยสิบห้าป่ะ
สิบหก
สิบหก
แทกจากน้องเบยไปสองเมตร
สองเมตร
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด
อาชีพ ไม่ใช่แต่ละเม็ดนะ ใช่แต่ละเม็ดเฮา
<coughs> เด้นี่แทกจากน้องเบยนี่สองเมตรออกไป
โดย ก็ประมาณนี้แหละเนาะ ง่ายๆ ว่า คือเห็นมื้อนั้นน่ะหน้าขาวๆแบบ
เออประมาณนี้เด้อนี่
โดย
มีแต่มีแต่รับแมตแล้วก็ดึงมาอีกก็พังหลัก
โดย มีอยู่
ก็สิหลังของโคกอลางนี่ไปละ
โดยนั่นน่ะนะไปเบิ่งกับตัวนั้นนะ
แม่นแม่น
โดย
มีแต่ว่ามื้อแลงนี่ สินิ่งเพียกตอกไม้จบดี
สิเริ่มเฮ็ด โดย โดย
แล้วก็ระยะห่างสองเมตรสองเมตรนี่ซ้ำกับน้องเบยนี่
โดย
อ่า
ก็ขุดไปนะขุดไว้คุมก่อนเลยขุดไปนำพังไปนำเลย
ขุดคุ้มก็ได้
โดย
ขุดคุ้มก็แทกไม้จบดีได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางเฮาสิเฮ็ดไม้แทกให้มันให้มันเสมอกันไปเด้
โดยโดยโดย โอ้เสมอหมดเนาะ
หมายถึงว่าคือแบบว่าเท่าไรจักเซนจักเซนน่ะนะ
อ๋อ
เฮาขุดแทกแล้วก็ไปเลย
โดย เอาว่าห้าสิบ
ก็บ่เฮิงดอกพังพังนี่
เมน
ยิ่งนิ่งตะข่ายยิ่งง่าย
เมน
ดึงเข้ากันแล้วก็ต่อต่อ
โดย
คิดว่ามื้อแลงนี่ น่าจะบ่แล้วก็มื้ออื่นเช้าแล้ว
แมนขุดก็ บ่ได้เลิกแล้ววะเฮาขุดประมาณ
นี่แหละนี่ ข้อยสิให้เจ้าเอาซ้ำนี่
โดย
เวลาเจ้าขุดแล้วเจ้าก็แทกถ้ามันสมมุติหน้าดินวิทย์นี่ก็แม่นเอาตามนี้นะ
อ๋อ
แบบว่าบ่อยากให้แบบว่าโตตื้นโตเลิกโตตื้นโตให้ให้ให้ได้ซ้ำกันเบิด
แม่นๆ ให้หลักมันสำคัญไปเลย
อ่า
โดย
แบบนั้นแหละ
โดย
ก็บ่ซ้ำไดรักบ่ซ้ำพอแล้วแต่เนื้อดิน
เออแม่นบ่หลัก โตสองเมตรก็มีโตเมตรเก้าสิบก็มี
<laughs> ลื่นก็เล็กน้อย
แม่นไปไปวัดเบิ่งแล้วเมื่อกี้นี่
อ่า อืมๆๆก็สั่งพิเศษนะพี่น้องของน้องอาเบยน่ะเมตรเจ็ดสิบ
โดย
แปดสิบนี่แหละ
โดย
เมตรเจ็ดสิบ แปดสิบตามตามมาตรฐานลักหัวอยู่อยู่ฝั่งลาวฝั่ง
โดย
แถวนี้นะพี่น้อง
โดย
แต่สุดท้ายเพิ่นบ่พอเห็นอันก็จะตัดขายก็ประมาณนี้เมตรแปดสิบ แปดสิบ
โดย
เนาะ
แต่แมลงสิเริ่มต้นแล้วแดดมันอ่อนๆเราก็สิขุดไปฝั่งนี้ก่อน
นี่เด้อ เจ้าเจ้าแรมลักไว้โลด
โดย
จักสองสี่ลักแล้วก็ต่อ
โดย แปดสิบมั้ง
แล้วก็แทกไม้แมต
ประมาณนี้แหละนะ
อืม คักแล้วอันนี้เนาะ
โดย
คักคักพี่น้องเอ้ย
เฮาพังแล้ว หมดละหัวเฮาก็สิเอาตารางอ้อมเลยบัดนี้
อ่า
โดย
ส่วนอันนี้ก็ หาโอกาสว่างๆก็เอาขึ้นคือเก่า
โดยโดยโดย
อ่า
แต่ตอนนี้เฮาขุดก่อนขุดลึกเติบอยู่
อ่า
ตอนนั้น
ก็สิก็สิยับละห่วง
เบิ่งจากลักเฮาสิขุดหนึ่ง สอง สามลักนี่แหละ แม่นละสามลักนี่แหละ
อืมสามสี่ลัก
ขุดหลายตอนนั้นเฮาดึงขึ้นเลยเด้ฝั่งนั้น
อืม
สามลัก
สมมุติว่าบ่ดึงขึ้นมันก็เตี้ยเนาะแบบอยู่อยู่
มีที่ละมันบ่งาม
ยวงหากันได้
แม่น
เอาเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่พรก็สิได้ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องให้ทางอ้ายแก้วเพิ่นเริ่มลงมืออันน่ะเฮ็ดคอกไก่กันเลยเนาะหลังจากเพิ่นเฮ็ดคอกไก่แล้วประมาณช่วงเที่ยงเพิ่นก็จะหยุดเนาะพี่น้องหยุดแล้วเพิ่นก็ประมาณช่วงบ่ายสามบ่ายสี่เพิ่นก็สิทำการฝังหลักหัวต่อเนาะ
โดย โดย โดย
เพราะว่าเพิ่นเวียกเพิ่นก็ค่อนข้างจะหลาย
โดย
ก็บ่หลายดอกพี่น้องก็เป็นแบบ
ก็อยากได้
กิจกรรมของในเฮือนของเพิ่นเองอะนะเพิ่นก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆเล็กๆน้อยๆแหละเนาะ
โดย โดย
อ่าค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ
โดย
อีกประมาณสิบห้ามื้อข้างหน้าก็สิเสร็จสมบูรณ์ดอก
โดย โดย
เรื่องอันนั้นนี้ อ่า เอาละอ้ายแก้วสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนเด้อเอาไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่เนาะสบายดีเอาไปเฮ็ดคอกไก่ เริ่มเฮ็ดคอกไก่กันเลย มื้อนี้ก็แดดแฮงพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวให้เบิ่งงูนมีกก่อน เห็นบ่งูนมีก งูนมีกนี่ คืออยากขี้ครึมๆพ้นอยู่ งูนบักใหญ่เนาะ งูนมีกสวยงามไปดีพี่น้องเอ้ยตรงไหน ถ้าแม่นใส่แว่นตาแบบ ที่แบบอัน เคียๆเนี่ยชัดเจนงูนมีกอันนี้ ตอนตะเวนกำลังจะเที่ยงเนาะพี่น้องตอนประมาณสิบเอ็ดโมงได้จำนี่ เที่ยงนี่พี่สิบสองโมงประมาณนี้ เนาะ แล้วก็ต้นอันนี้นะ บ่พรนะเห็นเขาเจ้าเอาไปเฮ็ดยาสมุนไพร เขาประกอบเขาอันแบบผ่าผ่าผ่า ใจยักษ์สีเหลืองๆอะไรต้นนั่นนี่ เห็นนั่นนี่ก็เจ้าฮอนเอาเนาะนี่ ตัวนั้นเขาก็ฮอนเอา น่าจะเป็นยายาไปผสมยาสมุนไพรหากไม้นั่นแหละ จากต้นนี่ยัง ซึ่งทาง เอฟ ซี บ่พรก็ยังบ่ทันได้ไปไล่อันนะอ่านคอมเมนต์เนาะ บางคนเพิ่นฮู้แล้วว่าต้นอันนี้อันนั้น ส่วนไฟน้องเบยเงียบเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เมื่อวานนี่ก็ว่าคาดองมื้อนี้คือว่าเงียบอีก เนาะ ส่วนทางทาบุญเพิ่นก็คือว่ายุติเลยเนาะพี่น้องหยุดชั่วคราวบ่เรื่องสร้างบ้านน้องเบย